ถ้าตามให้เกียรติอะคือถ้าถ้ามันไม่ได้ใกล้แถลงข่าว
ยังยัง
คือผมรู้สึกว่าเราแวะมาพูดตอนใกล้แถลงข่าวก่อน แล้วก็จะสลับไปพี่แอนก่อนแล้วค่อยว่ากันเลย ไม่มันมันเบียดแรงเหมือนกันนะอันเนี้ย
ไปนะคะ ไปนะ
ครับ
อ่า
พร้อม
โอเค
ห้าสี่สามสอง
ครับ
อา ค่ะ พี่ต่อค่ะ วันนี้กิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะบนเวทีเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ลาซาด้า
สนุกดีครับ คือนี่น่าจะอีเวนต์แรกปีนี้
อา
ใช่
เป็นไงบ้างคะกับลาซาด้า
คือตอนนี้ผมผมรู้สึกว่าผมเริ่มชินกองมากกว่าอีเวนต์ แต่ว่าวันนี้อีเวนต์
อา
Lazada ก็ยังสนุกเหมือนเดิม แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยอะฮะแบบว่าวันนี้มีเห็นมีเซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรกันด้วยก็ดีครับ
อะฮะอะฮะ
ขอบคุณมากที่มีผมอยู่ในงานนี้ครับ
อืม จริง ๆ กับ Lazada เองเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีอะคือผมรู้สึกว่าเราเป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งหนึ่งใน Lazada Family
อือฮึ
แล้วพี่ๆเขาก็น่ารักกับเราแบบเสมอเลยอย่างเงี้ยครับ
Lazada เองเขาก็มีกิจกรรม จริง ๆ เขาไม่ได้ห่วงแค่ แค่พรีเซนเตอร์ หรืออะไร จริง ๆ แล้วเขาห่วงลูกค้าของเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ อันเนี้ยชัดมาก ดูจากการแจกคูปอง
อะฮะ
ไม่เคยมาชั้นเดียวสักรอบ แบบต้องหลายชั้นเสมอ
<chuckles>
แล้วก็แบบในในอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งก็จะต้องซ้อนอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกของเราที่ในฐานะลูกค้าอะครับ
ค่ะ
แบบมันดูแบบ เฮ้ย period นี้ Lazada จะมีอะไรอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วอย่าง period นี้ก็จะเป็นเอ่อ Italian Pavilion นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบรวมแบรนด์กว่า
ค่ะ
ห้าสิบ กว่าแบรนด์ที่แบบ คือมันเหมือนกับว่าถูก ถูกการันตีจากทั้ง Lazada แล้วก็สถานทูตอิตาลีด้วยว่าเป็นของแท้ การที่มาช็อปในนี้ก็มั่นใจได้ว่าส่งตรงจากอิตาลีมาแน่นอน
ความ
แต่เมื่อกี้ก็มีเกมให้เล่นแบบว่าเนาะ
แจก
เรียก
ใช่
แจกส่วนลด
ว่าแจกโค้ดแจกส่วนลด
ใช่
มันเป็นไงบ้างครับพิเศษยังไงบ้าง
ดีอะครับ ผมรู้สึกว่า คือเดี๋ยวเนี้ยมันมันเป็นการผสมผสานเนาะ คือเมื่อก่อนเราก็จะมองว่าแบบมันคงเป็นการแจกแบบในงาน
อะฮะ
แต่อันนี้มันคือแบบเกิดขึ้นในงานแต่เราแจกแบบออนไลน์
กดเองเลย อา
เอ อ
ทุกคนก็จะแบบสำหรับคนที่อยากมาแต่มาไม่ได้เขาก็ได้ไปด้วย
อืม
อืม
ใช่ แล้วก็ผมว่ามัน win-win ทั้งคู่ครับ
การมีส่วนลดแบบนี้มันสร้างความสุขในการชอปปิงยังไงบ้าง
ไม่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 ได้
เอ่อ ไม่กล้าพูดแทนคนอื่น แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นความสุขมากๆครับ
อืม
คือเราก็ชอบของลดราคาแหละ เอาตรงๆแล้ว
อ่ะสุดท้ายฝาก
ค่ะ
เอาฝากหน่อยแล้วเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆสำหรับลาซาด้าครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง category ใหม่นะครับผมสำหรับ Lazada เป็น Italian Pavilion รวมสินค้าที่เป็นของแท้จากอิตาลีนะครับผมการันตีโดยทั้ง Lazada และสถานทูตอิตาลี แล้วก็จนตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มกรานี้นะครับ ก็คือสิ้นเดือน หนึ่งอาทิตย์ถัดจากนี้นะครับผมก็จะมีส่วนลดที่มาจากทั้งหน้าร้านสูงสุด
อะฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอ่อคูปองลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อจากนี้ใน Italian Pavilion ทุกอาทิตย์ที่ สาม ของเดือนตลอดทั้งปีนะครับ จะมีคูปองลดเพิ่มให้อีกพิเศษด้วย ยังไงก็ฝาก Italian Pavilion ไว้ด้วยครับ
อืมเมื่อกี้บอกว่า
อ่ะละครนะครับ
ชินกับการกองละครมากก่ว่า
ใช
เออ
อิเวนต์ไปแล้ว ยังไงคะ?
ไม่ไม่ได้หาย แต่ว่าหมายถึงว่าช่วงนี้มันต้องโฟกัส
อะฮะ
เสียเยอะอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแบบมันกำลังเข้าล็อกเข้ามือกันพอดี แล้วก็จะแบบถ่ายกันค่อนข้างหนักหน่วงครับ
อืม ก็คือจะต้องหายไปจากอิเวนต์เลยไหมคะ?
ไม่ ปีนี้เราชัดเจนว่าเราจะไม่หายไปไหนแต่ว่า
อา
อ่า
เราเลือกที่จะจัด
คิวให้ลงล็อก
เวลา ครับ
อา คือยังไงคะ ต้นปีจะต้องเป็นละคร แล้วปลายปีจะโกยอิเวนต์
ไม่หมายถึง
หรือว่ายังไงคะ?
ไม่หมายถึง
เออ
<laughs> ผมเพิ่งพูดว่าผมจะจัดให้มันแบบ balance ไงหมาย
balance กัน
อา
ถึงว่าคือเราให้คิวละครอย่างเต็มที่แต่ถ้าคิวไหนที่มันไม่ใช่คิวละครเราก็จะยัง ออกมาเจอกับแฟนๆเหมือนเดิม
แต่ว่าในเดือนแต่ละเดือนก็จะได้เห็นงานตามงานอีเวนต์ต่างๆด้วยแล้วก็
อืม
คือ
ละครด้วย
จะพยายามออกมาเจอทุกคนคือผมก็รู้สึกว่าแบบมันหลายๆครั้งที่โปรเจกต์ผ่านๆมาแล้วก็จะเจอ feedback กับแฟนๆว่า
หายไปเลยเออ
โอ้หาย
อืม
ในที่ในเราขอโทษ
ไม่ต้องแค่แฟนๆหรอกพวกพี่ด้วยแหละ
เออ
ก็จะรู้สึกว่าผมเนี่ยธนภพหายแล้ว
อ๋อแสดงว่าไอ้นี่เหรอครับตอบละครคิวมันถ่ายมันแน่นมันคือมันลงทุกวันเลยเหรอแบบว่า สองเรื่องติด
คือถ้า คือเมื่อก่อนมันก็จะค่อนข้าง คือเวลาผมเทคิวผมจะเทให้หมดเลย
อืม
ไม่ค่อยแบ่งเท่าไหร่ใช่
ก็คือแบบโฟกัสเป็นเป็นอย่างละจุดละจุดก่อนนะตอนนั้น
คือมันเหมือนกับมันเป็นงานหลักเราด้วยมั้งคือเราก็ไม่อยากดูถูกคนดูเราคือทุกครั้งที่มันเป็นงานแสดงอย่างเงี้ยผมอยากอยากให้ทั้งคนดูได้สิ่งที่มัน
อืม
เอ่อมีคุณภาพในแบบที่ผมพอจะไหว
อ่า
แล้วก็อยากให้ทีมงานที่เขาได้เราไปได้เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าแบบมาได้ครึ่งวัน แล้วต้องไปโน่นบ้างไปนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
แต่ตอนนี้เราเริ่มแบ่งแล้วใช่ไหมคะต่อ
แต่ไม่ได้แบ่งวันนะ
อา
เออ
แบ่งทุกอย่างให้ลงตัว
อา
อ๋อก็
ๆ
ใช่
คือละคร
คือเมื่อก่อนมันก็ง่ายๆว่าผมสุดโต่งเกินแหละ
เออ
เราก็พยายาม balance กลับมาอะไร
เรียกว่าตอนนี้ต้องเข้าที่แล้ว
ต้องให้ความ
ลองอยู่ครับ
เลิก
<chuckles>
ยังไงคะตอนนี้พี่แอนเข้ากองตลอดไหมคะตอนนี้
ก็บ่อยนะ
เออ
บ่อยแต่ยังยังไม่ตรงกับที่สัญญาเท่าไหร่ว่าทุกวัน
เออ ยังไงสัญญาว่าต้องให้เขามา
ตอนแรกก็บอกว่าทุกวัน
แล้วทุกวันนี้คือมา
ตอนนี้เกือบทุกวันแล้วอีกนิดนึงครับพี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
อา
แล้วยังไงคะเออพี่แอนเข้ากองแล้วมันเป็นยังไงคะ
พอได้เข้ากองแล้วเปิดกองแล้วเป็นยังไงบ้าง?
ดีมีอะไรมาให้เราดูตลอดแต่ว่า spoil ไม่ได้
อย่างเช่นเล่นให้ดู
อา
ไม่ใช่
<laughs>
มีสิ่งที่นักแสดงทุกคนต้องอยากเห็น
เออ
แต่
จากพี่แอน อย่างเงี้ยเหรอ?
พอมีพี่ใช่แต่พอพี่แอนมาแบบได้เห็นเลย
ของกิน อย่างงี้เปล่า?
อันนั้นได้อยู่แล้วดีด้วยครับ
อา อา
ความวีน
ไม่ใช่เขาไม่วีน
ของกินไม่อยากเห็น
ทุกคนเข้าใจเขาผิดนะเขาไม่วีนเขาแค่
<laughs> โดน
เออ
จริงจังเฉยๆ
เอ
อ
เออ
อไม่พี่แอนก็มากำกับเอง
า
แต่ว่าเวลาเป็นพี่แอนมาจะไม่ค่อยมีปัญหาหรือเวลามีปัญหาจะแก้ง่าย
โอเค
ทำไม เพราะอะไรอะ?
เออ เอาเด็ก
ผมว่ามันเป็นเคมีในกองครับ
อะฮะ
ใช่ แบบคนคือเรารู้ว่าคนที่รักงานมากๆแบบเดินเข้ามาแล้วอะไร
อา อืม ทุกคนจะทำงานเร็วขึ้น โฟลว์ขึ้น อย่างงี้เลยเหรอคะ?
ไม่ครับจริงๆผมว่าความเร็วมันเท่าเดิมแต่ว่า
การตัดสินใจอย่างงี้เหรอ?
มัน feel เหมือนแม่ทัพมา
อา
เออถ้าพูดแบบเป็นภาพก็คือแบบแม่ทัพมาไฟ
เป็นยังไงกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
มันมาอะไรอย่างเงี้ย
อา
อะเนาะ
ๆ
แต่ว่าอยากให้เข้าทุกวัน
เป็นสิริมงคล
เหมือนเหมือนพี่แอนเป็นขวัญและกำลังใจใน
อา
ใช
กอง่ แต่ว่าเราอยากให้เข้าทุกวันใช่ไหมคะต่อ
เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
เป็นสิริมงคล
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
<laughs>
พี่แอนเห็นนะ
เรา
กับความดุของเขาล่ะคะ
ไม่ดุ
เราเราได้เห็นบ้างหรือยังคะ?
ยืนยันว่าไม่ดุ
การันตีว่าไม่ดุเพราะผมไม่เคยโดน
อา แต่คนอื่นล่ะคะ
ใช่ ไม่รู้
ไม่รู้ อา
มันต้องให้คนอื่นเขาตอบผมไม่รู้
เรา เราต้องมีเทคนิคในการที่ทำแบบไม่ให้โดนไหม?
ก็ชิงลงมือก่อน
ลงมือก่อน
<laughs> หมายถึงว่าสมมติว่า
ทำให้ดีอย่างเงี้ยเหรอ
เออ แบบ
เออ
สมมติว่าเราจะโดนเขาถามการบ้าน
อา
เราชิงโชว์การบ้านเราก่อนเลย
เตรียมไว้เลย เออ
<laughs> แบบไม่ต้องถาม
เออ
เราโชว์ให้ดูก่อนว่าเราทำมา
ว่าว่าเราเตรียมอย่างนี้มานะอะไรอย่างงี้
ใช่
แล้วพี่แอนซื้อไหม เออ
ผมว่าซื้อนะ เขาก็พูดอยู่ว่าเขาซื้อไม่งั้นเขาก็เดินมาหาเรา
เออ เออ
อา จริง ๆ เรา เราต้องมีแบบลูกอ้อนอะไรกับเขาบ้างไหมคะ?
ไม่เลยครับ
ไม่ต้องอ้อนเลย
ผมไม่ค่อยอ้อนกับคนในกองนะ
อา
เอาจริงใครทำงานกับผมจะรู้ว่าผมไม่อ้อน
อืม
แต่ว่าผมจะเป็นคนที่แบบกลืนไปกับทีมงาน
อา
คือหมายถึงว่า เอ่อ มันจะไม่ใช่ภาพเราข้างนอกแบบเนี้ยคือถ้าผมอยู่ในกองคือแบบทีมงานทุกคนสบายใจได้
อะฮะ
เราแบบ เราติดดินมากๆใช้คำว่า
อะฮะ
เออ อย่างนั้นได้
อ้อๆ
แล้วมีแบบในกองแบบเป็นแบบเข้าห้องยงห้องเย็น
เรา
เขาเรียกคุยในการ
เออ
ส่วนใหญ่เป็นห้องแอร์ครับ
อ๋อ
อาเย็นอยู่แล้ว
เวลาร้อนอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ก็คือห้องเย็นนั่นแหละ มันไม่ต่างกันเปล่า?
อา ได้ยิ้มนะ
เออ
อะไรนะครับ ไม่ผม เอาจริงๆมี อ่ะ มีคนโดนห้องเย็น แต่ไม่ใช่ผม
เออ
อา
มี มันน่ากลัวเกินไป ผมไม่เฉี่ยวไปแถวนั้นหรอก
เอโอเค
แต่ว่าเรารู้ว่าวิธีการทำตัวแบบไหนถึงจะรอดจากห้องเย็น อย่างงี้เหรอ?
ไม่ ผมว่าจริง ๆ แล้วแค่โฟกัสตัวเอง เราจะไม่เจอห้องเย็น
โอเค
ไม่ต้องโฟกัสว่าจะกลัวหรือไม่กลัว
อา
ไม่เกี่ยว
เจอแอร์เย็นแทน
อา
คือผมว่า
เนาะ
นักแสดงที่โหดแบบเก่ง
โหดโหด
อา ๆ
เก่งระดับพี่แอนน่ะ เขาสัมผัสได้ว่าความจริงจังของเรามันแค่ไหน
เออ
โหดมาแล้ว
คือแบบไม่ต้องเก่ง ถ้าเขาเห็นว่าเราจริงจังเขาก็ไม่ว่าแล้ว
เออ
อา
อ่ะแล้วกับเคมีกับยาย่าเป็นไงตอนนี้
ยาย่าล่ะ
ก็ดี sister
ลงล็อกไปแล้ว เอสเตอร์
สนุกดีครับ สนุกดี เป็นแบบ ก็เป็น energy ใหม่ๆ แล้วก็มีความรู้ให้ขโมยเยอะมากชอบ
หมายถึงขโมยจากย่า
ขโมยการแสดง
ใช่
เอ๊ย การเรียนการแสดง อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่เขาเก่ง วิธีการแบบ วิธีการจัดการตัวเองในกองเขาพิเศษมาก
อืม
อธิบายไม่ค่อยได้ แต่ว่าอยู่ด้วยเยอะๆ แล้วจะรู้ว่า อ๋อ ทำอย่างนี้เหรอ อ๋อ น่าสนใจ
ก็คือเรียกว่าเขาเขาทำการบ้านของเขามาเหมือนกัน
ใช่ ไม่ ผมเป็นสายไม่ถามคนนะ รักจำอย่างเดียว
ดูแล้วจำเอา
รักจำ
ใช่
จริง ๆ การทำงานกับคนแล้วเรารู้สึกว่า เราต้องสังเกตตัวคนที่เราเล่นแสดงด้วยอะค่ะ มัน มัน มันจำเป็นยังไงบ้าง?
จำเป็นสุดๆครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วการที่เราเอาชนะใจ partner เราไม่ได้ เท่ากับว่าสำหรับผมโปรเจกต์นี้ไม่ success
อืม
คือ key หลักมันไม่ใช่เราอะ
อะฮะ
เราเล่นดีแล้วไง
เออ
มันต้องดีทั้งเรื่องสิ ไม่ใช่หรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อุ๊ย จริงจังอีกแล้วไม่เอา ไม่เครียด ไม่เครียด
<laughs> แล้ว แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันออกมาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราตั้งรับไว้ยัง ในอนาคตข้างหน้าเกี่ยวกับกระแส
คือเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับ คือสำหรับผมอะ ผมยืนยันคำเดิม ไม่ว่าใครจะคิดไม่ตรงกับผม มันไม่ใช่หน้าที่ผมแล้ว วันที่ผมทำ ผมทำดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่ใช่การโยนให้กัน แต่เราพูดความจริงว่า ถ้าเราทำเสร็จแล้วมันไม่ใช่หน้าที่เราอะ มันคือหน้าที่ของแบบทุกคนฝากด้วย ขอร้องฝากด้วย อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเกิดใครจะตัดสินอะไรยังไงในแง่ลบหรือในแง่ดี อะไรอย่างงี้ เราก็พร้อมที่จะรับ รับฟังเพื่อไปปรับปรุงตัว อะไรอย่างงี้ไหมครับต่อ
เราจำเป็นจะต้องรับครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ณ วันนี้เรายังพูด เรายังไม่สามารถเคลมได้เลยว่าเราดีหรือเราเก่งขนาดที่แบบ เฮ้ย ว่าเราไม่ได้นะ อย่างเงี้ยก็ว่าได้แหละครับ
ครับ อืม
อ่าแอบแอบแอบถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
กองเธอไหม ชอบว่า
ได้ครับ
การุณยฆาตเนาะเออ
ครับ
เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็หลายคนก็อยากดูอยากลุ้นอยู่เห็นมาแวบๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ตอน สิบ สิบ วิหรือ สิบห้า วิที่ออกมา
เออนิดเดียวแต่ทุกคนแบบฮือฮามาก
เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะแถลงข่าวแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็น teaser ที่เราไปถ่ายกันมากันมาแบบเต็ม
โหดไหมจ๊ะกับเรื่องนี้
อืม
สำหรับตัวเราหมายถึงว่าในการถ่ายทำ
โหดไหมโหด
ๆอ๋อเมื่อกี้ได้ยินว่าโกรธก็เลยโกรธ
หรืออะไรเงี้ย อ่ะโหดโหด
โหด มันโหดด้วย location อยู่ครับ แต่ว่าบทอะผมยังไม่รู้ว่ามันแค่ไหน เพราะว่า ยังไม่ใช่ period ที่เราถ่ายด้วย
อืม
เออ
แล้วก็พี่รักก็ยังคงทำบทอยู่
อืม
แต่ว่าน่าจะดีครับ เพราะว่า อย่างตอนที่เราไปถ่าย teaser อะความยากลำบากมันเป็นที่ location เดี๋ยววันแถลงข่าวทุกคนจะเห็นว่าเราทำเพื่อแฟนๆจริงๆกับการที่เราขึ้นไปบนนั้น
เออ
สลัดลุกเหรอ
ไม่ หมายถึงว่า มันเป็น ภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน แล้วก็สถานที่เนี้ย น่าจะยังไม่เคยมีใครถ่าย
อืม
แต่ว่าพีเรียดมันไกลจากตัวต่อเหมือนกัน
ก็เป็น period หมายถึงว่าช่วงเวลาในการถ่าย ไม่ใช่ว่าย้อนอดีต ไม่ใช่แบบนั้นใช่
ซึ่งเรื่องนี้คือหลายคนตั้งตารอเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนอ่านแล้วมันสนุก
ใช่ ผมว่ามัน ผมว่าสิ่งที่มันเซมันดีด้วย การพูดถึง เอ่อ
พอย
จุดสิ้นสุดของชีวิตแต่ละคนว่าเลือกได้ไหม
อ่า
แล้วก็พอทำเป็น suspense แล้วการที่ผมได้เจอพี่หวออีก
อืม
พี่หวอกับ suspense สำหรับผมนี่คือแบบ
เป็นอะไรที่
ขอลองหน่อย มันน่าจะเป็นสิ่งที่เข้ามือพี่หวอครับ แล้วก็บวกกับ ได้วนกลับมาเจอเจด้วย
อ่าอันนี้แหละที่คนก็อยากเห็น
ใช่
เออ
ครับ
อ่ะพี่ต่อครับปีใหม่เอ้ยปีใหม่แล้วล่ะปีแบบมันจะมาแล้วปีมังกรปีนี้คือตั้งใจอะไรไหมครับแบบเรื่องสุขภาพสุขภาพเราที่เมื่อก่อนป่วยหนักปีนี้ก็คือกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไหมพี่ต่อ
ปีนี้ผมว่าพอมัน มันเริ่มปีใหม่แล้วอะผมพยายาม refresh ทุกอย่างให้มัน ให้มันแบบ balance ที่สุดอะเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวพอ เริ่มปีไปลึกๆอะ เดี๋ยวมันก็ต้องจูน
อืม
อะไรอีกหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นปีที่ balance ทุกอย่างมากขึ้น พยายามแบบสบาย พยายามไม่ต้องเครียดกับอะไรตั้งแต่ต้นปี
อืม อย่างเรื่องสุขภาพเองเราเราอาจจะควบคุมได้แต่ว่าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คือภาวะ ก็คืออย่างเช่นฝุ่นตอนนี้กรุงเทพมันก็มีเยอะมากๆเป็นไงบ้างครับมันกระทบกับต่อไหม
ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่แพ้ฝุ่นครับ เข้าใจทุกคนที่แพ้อยู่เช่นกัน
อา
คือมัน มันพูดยากเนาะ แล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆอะเราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงดี
เออ
ฉีดน้ำเหรอหน้าบ้านหรือไง
อะฮะ
ไม่ได้อะ
ตัวเราเองมันต้องออกไปทำงานข้างนอกทุกวันเหมือนกันอะต่อมันเลี่ยงไม่ได้มันมันมันต้องจัดการยังไงกับตัวต่อเอง
ใช่ เอาจริงตอนนี้ผมก็เริ่มอัด วิตามินอะ
อืม
ให้อย่างน้อยภูมิเรามัน หรือแบบ เรื่องโรคระบาดเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงหรออะไรเงี้ย มันก็มีข่าวมาบางๆบ้าง
อืม
ก็ต้องสู้กันไปอะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีคำไหน
<chuckles>
มันต้องสู้กันไปแหละ
แต่แต่เธอทำงานหนักเงี้ยเธอต้องดูแลตัวเองคูณสองมากหนักกว่าคนอื่นไหมล่ะ
แบบ ความจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เออแล้วตอนนี้เป็น
อืม
แต่
ยังครับปีใหม่
เออ
แต่ทำไม
ฮะ
แต่ทำไม
เหมือนทุกคน <chuckles>
เออ
เออ
คือผมก็ดูแลเหมือนที่ทุกคนดูแลตัวเองแหละ คือสุดท้ายแล้วผมก็ไม่พร้อมเหมือนกันที่จะแบบ ดูแลเยอะจนถึงขั้นเรา เหมือนเขาเรียกอะไรอะ
อะฮะ
tense เกินอะ
จิตตกเหรอ
แบบดูแลแบบเหมือน feel แบบว่าคนที่เข้าห้องน้ำแล้วต้องล้างมือแบบ
เออพันเป็น
อ๋อ panic
แบบว่า
เออ
เออ
กังวลเกินไปอะไร
คือผมไม่อยากเป็นแบบนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าผมไม่มีความสุข ผมก็เลย
อืมก็ใช้ชีวิตปกติ
ทำเท่าที่ ใช่
อย่างอย่างการแพ้ฝุ่นของของต่อเองเวลามันมันมีมันมีอาการมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
ผด สิว ไอ เอ่อ หายใจไม่ออก
อะฮะ
ไม่ดีเลยครับ มันเหมือนกับว่าการที่ผมเจอฝุ่นทำให้ผมไม่พร้อมทำงานแบบเนี้ย
อืม อะฮะ
ใช่
แล้วซึ่งเป็นคนที่ไวกับเรื่องแบบนี้ด้วยไหมครับ
ไวครับก็เนี่ยล่าสุดผมถ่ายนอน แล้ว location ที่ถ่ายในละครอ่ะ
อะฮะ
ก็ฝุ่นอีก
เออ
แล้วก็เอาหน้าเนี่ยไปซุกฝุ่นอย่างเงี้ย
อืม
เงี้ยทั้งวันเลย
แล้วปรากฏว่า
แล้วปรากฏว่า
ก็มาเลย
นอนเกาอย่างเงี้ย ระหว่างถ่าย
แค่แพ้แต่ว่าไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมที่แบบบางคนก็แบบ
อ่า
จาม
เป็น
จามออกมาไม่บางคนว่าแบบว่าเป็นเลือดอ่ะเออไม่
อุ๊ย ไม่
ไม่ไม่ถึงขนาด
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
อืมอย่างอย่างอย่างกองถ่ายเองเขามีมาตรการอะไรไหมเพราะว่ามันจริงว่าถ่าย
ไม่
outdoor เหมือนกันน่ะครับ
ขนาดพวกเรายังคุมไม่ได้เลยพี่
อะฮะ
กองจะคุมอะไรได้
ก็คุมไม่ได้ก็ปล่อยไป
คือเขาอยากคุมแหละ ผมรู้ แต่ว่ามันคุมไม่ได้จริงๆ ฝุ่นมัน ฝุ่นมันไม่ใช่ปัญหา
ขนาด
ระดับเล็กอะ
อะฮะ
มันคือทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ มันแบบฝุ่น
อืมพูดถึงให้ดูแลดูแลสุขภาพหน่อย
ก็จริงๆแล้วผมเองก็พยายามดูแลสุขภาพเลยอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับ
ต่อ
ก็
เออพี่ต่อขอเรื่องเจอีกนิดนึงเห็นไปพูดในอะไรสักอย่างว่าเคยดูแลเคยเห็นสภาพเจตอนแบบเมาเละๆแล้วเลยทำให้แบบความเป็น
ใช่
brother มันสนิทกันขึ้น
อยู่แล้วฮะ
เออ
พอเมาถึงเอ้ยเพราะ
เพราะเพราะ ว่า
hang out ด้วยกันถึงสนิท
เออ
ต้องใช้คำนี้ดีกว่านี่ใช่ป่ะ
เขาเรียกว่าเวลาเราแบบหายเหนื่อยจากการทำงานหนักมา
เออแฮงเอาเออ เอ
เออ
เราจะได้เห็นภาพแบบอีก
อ
เออ
เวอร์ชั่น
ทิ้งตัวของเจ
ใช่ใช่
แล้วพี่พี่ต่อเคยทิ้งตัวไหม
เออ
ไม่
ไม่ทิ้งเลย
จริงเหรอเราใช้ตัวเองดิ
เคยตอนเด็กๆ ก่อน ก่อนทำงานนี้
อ๋อ
เออ
ก่อนตอนที่ไม่ใช่อาชีพนี้เคยครับ
แต่พวกแก๊งๆพวกเพื่อนๆเราที่สนิทสนิทยังไม่เคย
เออ
อุ้ยเคยว่ะ
เห็น
เคยครั้งหนึ่ง
เคย
เออ ที่แบบทิ้งตัว
แต่เจไม่เคยเห็น
โอเค แล้วครั้งนั้นที่ได้เห็นเป็นไง
มีคนเห็นสองคนใช่
เออ
เออ
คนนั้นคือ
มาจุ
คนนั้นคือ
มาจุฑาวุฒิกับแบงค์ทิติครับ
เออ
เออหมายถึงเห็นเจหรือเห็นเราเห็น
เห็นผม
อืม
เป็นครั้งเดียวแล้วไม่ทำอีกเลย
อ๋อเห็นนะเจ แต่เจไม่เคยเห็น
เออ
ใช่
อ่ะแล้ววันนั้นเห็นเจเป็นยังไงแบบว่าเราตั้งใจจะดูแลเพื่อนเลยไหมสำหรับการ
เออ
hang out
เออ
มันก็มีหลายอย่างที่เราไม่น่าเชื่อ
ว่า
ไม่มันเป็นปกติของการ
ว่ามันจะ เออเข้าใจเข้าใจ
ไปอีกเวอร์ชั่น แต่ผมรู้สึกว่า ไม่ใช่เรื่องไม่ดี เพราะสุดท้ายแล้ว base base น้องน่ารักอะเอาจริงๆน่ารักจริงๆ
อืม
แล้วก็แบบเป็นคนแบบสปอร์ตใจดี
เปเลยเหรอเมาแล้วเปเลยเหรอ
มัน ไม่ใช่ สปอร์ตในที่นี้คือมันแบบมันมีความใจกว้างอยู่ใช่
เอ
อ๋อ
อ อย่างเช่น อย่างเช่น
เราอย่าไปลง detail สิ
เออ เห็นว่าแบบว่าเขามีการแล้วพอเราดูแล
ผมพูดจริงๆว่ามันเกิดขึ้นในสถานที่ปิด มันไม่ควรจะมี
เออ
detail ออกมา
อ๋อแต่
อ๋อแต่
เพราะมัน
มันก็ทำให้เราเพื่อนๆเราแบบดูแบบกลมเกลียวกันมากขึ้นพูดอะไรเปิดใจกันมากขึ้นใจ
เออ
ใช่
อืม
มันแบบ
มันเรียกว่าเป็นการเปิดใจกันได้เลย
ไม่ว่ามันจะเริ่มด้วยความรู้สึกผิดหรือไม่ แต่หลังจากนั้นมันดีเสมอ
เออแต่เห็นว่า
เออ
ใช่
เราดูแลเจดีมาก ทั้งๆที่เราแบบ
ใช้คำว่าผมก็ทำเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งทำได้พี่คือผมก็ไม่ได้ดูแลคนอื่นได้เก่งขนาดนั้น
เออเห็นสภาพนะ เออ
แต่ผมก็ไม่เคยดูแลใครเท่ากับเจเหมือนกัน
เราเจ
ใช่
หรอ
ในวันที่เขาทิ้งตัว
เพราะมันนอนด้วยกันอ่ะ
เออ เออ
ถ้าไม่ดูแลมันจะดูแลใคร
อ่ะสมมติสมมติอันนี้พี่ขออนุญาตถ้าสมมติแบบแฟนแฟนเราเมาขนาดนั้นเขาไม่เคยดูแลมันดูแลเจดีเท่านี้เลยเหรอ
ไม่เคยเกิดขึ้นไง
เออ
อืมแสดงว่าเจเป็นคนแรกในการที่เราดูแลดีมากๆ
ก็ไม่ใช่คนแรก แต่มัน
นี่ก็จิ๊ดนะ
เออ
เออ
ร้อนจังเลย
<laughs> รอแล้ว
ร้อนละร้อนละ ร้อนละ เออ
เอาเป็นว่าเราก็ น้องก็ดูแลพี่ดีพี่ก็ดูแลน้องอย่าง
อ๋อ
แต่
ดี
โอเค
แต่เห็นเขาว่าเขาก็ทั้งขอบคุณทั้งขอโทษทั้งแบบซึ้งใจทั้งแบบ
อุ้ยหลากอารมณ์มันเนี้ย
brother สุด
หรอ
หลากอารมณ์
มันมีการอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะระบายก็ระบายออกกันไหมแบบพูดความในใจอะไรเงี้ยเวลาคนเมาอ่ะเห็นไหมมันต้องมี
ๆใครออก
ใช่
ทุกแก๊ง
มันมีทั้งความในใจต่อตัวเอง
เออ
ต่อคนอื่นและต่อเรา
เออ เออ ซึ่งมันทำให้สนิทกันมากขึ้น
เออ
<laughs> ใช่
อืม
ต่อให้เขาจะจำไม่ได้ก็ตามแต่เราจำได้ดี
เออ
เออ
ใช่
เพราะเรามีสติไง
มีมีเก็บไหม
ใช่
เออ
เก็บมันไว้เลยไหมถ่ายเก็บไว้
ไม่เอ้ยผมไม่ใช่สายถ่ายคน
เออเลิศ
<laughs>
ใช่
เลิศแต่ว่าเราเก็บไว้ในความทรงจำไง
แบบไม่ลืมด้วย
<laughs> มีคำพูดอะไรที่เขาพูดแล้วแบบเราซึ้งไหมจาก moment นั้นอะว่าแบบโอเคน้องน่ารักนะ brother อะไรเงี้ย เออ
มันซึ้งแต่มันไม่สุภาพอ่ะ
โอเค
เออ
ครับ
โอเค
ก็พูดกันตรงๆเนาะ
ใช่ตรงตรง
brother โอเคจ้า
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ เอาอีกไหม
เจอกันนะคะ